ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ก็เบาได้เบาแล้วกันนะฮะไปดูวินาทีระทึกรถกระบะพุ่งข้ามเกาะกลางถนนชนรถที่สวนมาอย่างจังเลยนะฮะ เนี่ยจังหวะนี้จังหวะนี้ดูภาพนะฮะนี่ที่เราวงวงไว้อันนี้คือรถเก๋งคู่กรณีส่วนรถกระบะมาอย่างเงี้ยฮะ
อุ๊ย
คือข้ามเกาะกลางถนน มาชนจังๆแบบนี้เลยนะฮะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านรีแล็คแฮร์คัทกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษขณะที่รถเก๋งคันสีขาวขับผ่านหน้าร้านเนี่ยจู่ๆรถกระบะสีขาวพุ่งข้ามเลนชนเข้าอย่างจังฮะสภาพด้านหน้ารถเนี่ยพังยับเยินมีคนบาดเจ็บเล็กน้อยเคราะห์ดีจริงๆที่โอ้ชนกันแรงขนาดนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับในรถเก๋งเนี่ยครอบครัวมีพ่อแม่ลูกอีกสองคนมาด้วยฮะเด็กเนี่ยบาดเจ็บหัวแตกแต่ว่าไม่เป็นอะไรมากพลเมืองดีก็ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลนะครับตอนที่ไปช่วยเนี่ยเขาบอกว่าควันเนี่ยมันออกมาด้านหน้าตัวรถด้วยนะฮะ
ค่ะ
กลัวจะถูกเพลิงไหม้พ่อก็เลยตะโกนบอกให้ช่วยลูกหน่อยเพราะว่าตอนนั้นพ่อจุกมาก
อืม
คือถุงลมนิรภัยเนี่ยมันทำงานอ่ะ
กระแทก
กระแทกกับพวงมาลัยถุงลมเนี่ยทำงานอัดแน่นจนเขาจุกอ่ะออกมาช่วยลูกออกมาไม่ได้บอกช่วยลูกออกมาก่อน
อืม
ส่วนคนขับรถกระบะที่ขับข้ามเลนมาไม่เป็นอะไรมากฮะพลเมืองดีตอนแรกคิดว่าหลับในแต่พอเข้าไปใกล้ๆอันนี้พลเมืองดีเขาบอกนะฮะบอกว่าได้กลิ่นแอลกอฮอล์หึงเลย
ค่ะ
โอ้
อืม
ก็เลยไม่มีใครมาช่วยรอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับก็ฝากไว้หน่อยละกันอุทาหรณ์ขับรถไม่ประมาทเมาไม่ขับนะครับแล้วก็จุดเนี้ยเขาบอกว่าเกิดอุบัติเหตุมาแล้วหลายครั้งนะครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ